ถึงไม่ไปกินข้าวเหรอ เดี๋ยวจะตามไป
แลคตาซอยห้าบาท
ซอยห้า
ร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตร
ร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตร
ปริมาณครับกล่องเต็มที่ดื่มได้ดื่มดีเด็กๆก็ชอบดื่มแลคตาซอย แลคตาซอยห้าบาท
ตั้งแต่เด็กละ พ่อกับแม่ก็บอกตลอดว่าดื่มนมเยอะ ๆ จะได้โตเร็ว ๆ ตอนนี้ก็อายุสิบหกละ ก็ดื่มนมมาเยอะนะ แต่น่าจะมีนมกล่องนี้นี่แหละที่ดื่มบ่อยที่สุด
โอ๊ย
เป็นอะไรไหม เจ็บตรงไหนหรือเปล่า
ไม่เป็นไรค่ะ
อ่ะ นี่พี่ให้แทนคำขอโทษของพี่นะ
อืม อร่อยจังเลยพี่
อร่อยแถมมีประโยชน์ด้วยนะ
ขอบคุณนะคะ
ครูคะเอางานมาส่งค่ะ ครูดื่มนมอันนี้ด้วยเหรอคะ
อ๋อ นมถั่วเหลือง Lactasoy นี้เหรอ
ค่ะ
ใช่ อร่อยนะ ครูชอบกินรสช็อกโกแลต เนี่ย มีแคลเซียมสูง มีกรดอะมิโนหลายตัวเลย มีโอเมก้าสาม หก เก้า ที่สำคัญมีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยนะ เนี่ยครูซื้อมาสองกล่องเอาไปกินดูสิ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
พี่คะกลับมาแล้วค่ะ จ้า อย่าลืมดื่มนมแลคตาซอยกันเยอะๆนะคะ อร่อยแถมมีประโยชน์ด้วย
จึงอยากขอเชิญชวนให้ทุกคนมาดื่มนมแลคตาซอยกันเยอะๆนะครับ
และเป็นนมที่อยู่คู่กับคนไทยมาอย่างยาวนานค่ะ
ร้านทาน Lactasoy มีหลายรสชาติให้ลองกัน
ไม่ว่าจะอาชีพไหน วัยอะไร ก็ดื่มได้หมด
เพราะเราโตมากับแลคตาซอย